เตี้ยม เอาตัวใหม่มานั่งกกอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ตุ่มเตี้ยม ไม่ต้องเลยน้องก็ไม่ต้องเลยกระแตะ จับ ไม่ให้ ไม่ให้ กกไว้ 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 กก กกเหรอ กก ขอหน่อย ขอหน่อย ขอที่กก ไม่ให้ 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 หวง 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 กก กก <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ เก็บไม่หมดครับคุณยาย ฮะ มันเก็บไม่หมดครับ เห็น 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 จะตกแล้ว เตี้ยมมันจะตกลงไปข้างล่างอยู่แล้ว ฮะ เอาเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนมาอันนี้แทน นี่ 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 ไม่ให้ ไม่ให้เหมือนกันนะคะ ไม่ให้ ไม่ให้ เอาชี่ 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 เออ มันกกทุกอย่างครับ พี่ๆครับ หืม เตี้ยม ให้คาบยากนะคะ แนวตรง ต้องได้มุมได้องศาหน่อย จึ๊ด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  เฮ้ย ตูด ห่วงทุกอย่างอะ เอา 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 ที่เป็นกล่องเล่นนะ ห่วงทุกอย่าง ไอ้ตูดหมึก ฮะ เก็บดิดิ เอาร้านลอง นี่ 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 ได้ไหม ไม่ได้ ดมลูกอยู่ จำนี้ นี้ นี้ เตรียม กัญชาแมว เขาไม่ได้เอาไว้คาบนะคะ เขาไม่ได้เอา เราดูมันค่ะ เตรียมลูก ฮะ ตุ่มเตี้ยม หายน้องมึนใหญ่แล้วไหมครับ ปล่อย อันนี้มันแข็งนี้ นูนคาบอันนู้น เอา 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 เออ เออ เอาชี้ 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 เอา เอา โอ้โห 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 เป็นไงล่ะ ลิ้มรสแคปนิดไป ดิ้นเลย อันนั้นอันใหม่นะคะ เพิ่งเอาออกมา พอพอ เมื่อยแล้วคุณยายถ่ายจากริมหน้าต่างนะคะตอนนี้ หน้าหงิก หน้าไม่เอาใครในโลกทั้งนั้น แต่ยังค่ำไม่ได้ค่ะลูก หืม